I thought I had it all together, but I was led astray the day you walked away. You were the clock that was ticking in my heart. Changed my state of mind when love's so hard to find. Your feelings changed like the weather, went from clear to gray on that cloudy day. How can I go on without falling apart? Love's so hard to find when someone's on your mind. Listen, baby, your wish is my command. Baby, won't you understand that your wish is my command? What can I do?
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ค่ะจี๊บมาแบบบรรยากาศแบบโอ้โห ขับเร็วมาแต่ทรงผมเนี่ยยังเหมือนเดิมอยู่ <laughs> ล้อเล่น วันนี้ค่ะจี๊บมาที่บ้านประชานิยมตามเขาบอกว่าอะไรนะ รอยโซเชียลเน็ตเวิร์กแล้วว่าปากต่อปากร้านค้าคนพูดถึงร้านนี้เยอะมากค่ะ โดยเฉพาะบอกว่าร้านนี้เขามีจุดเด่นเกี่ยวกับเรื่องของสไตล์เพลงที่แบบว่า เก่าๆที่แบบวัยอย่างจี๊ดอะไรเงี้ยสามสิบ up มาชอบนั่งฟังนั่งเมาส์มอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับเพลงที่แบบสไตล์อะไรนะ ตั้งแต่ยุค เจ อาร์ Voice โมเมอ้อนลัคนาอุ้ยไมโครนู่นนี่นั่น จนทำให้แบบว่าที่ร้านนี้เลยมีแบบสไตล์เป็นของตัวเองค่ะ กับร้านบ้านประชานิยมรวมไปถึงอาหารที่นี่ค่ะ เขาบอกว่าจุดเด่นมากมาย หลากหลายเมนูด้วยกันค่ะท่านผู้ชม ซึ่งจะมีอะไรนั้นวันนี้ค่ะจิ๊บนัดกับนุกไว้ค่ะนุกจะเต็มในส่วนของอาหารและจะมาแนะนำกันว่าบ้านประชานิยมทำไมถึงประชานิยมกันเออเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันค่ะ เพราะว่าแว้นพอแล้วเดี๋ยวผมเสียทรงเดี๋ยวมาพูดคุยกันเนาะไป
That your wish is my command.
และตอนนี้ค่ะจี๊ดก็อยู่กับนุกเป็นที่เรียบร้อยค่ะ สวัสดีค่ะนุก มาแล้วแบบว่าปงป้ายแบบทำให้นึกถึงบรรยากาศที่แบบว่าเก่าๆเนาะตามรอยเข้ามาเขาบอกว่าร้านนี้จุดเด่นเพลง เพลงที่แบบว่าสไตล์ไม่เหมือนใครแบบในพัทยาไม่มี
ใช่
เนาะบ้านประชานิยมคืออะไรคะ
ก็คือเป็นที่คุยสังสรรค์แล้วก็รวมตัว จัดงานสังสรรค์อะไรเงี้ยครับ
อ๋อเหมือนกับประมาณว่ามาที่ร้านกันเยอะๆมาพบปะสังสรรค์
ใช่ครับใช่
เลยกลายเป็นชื่อว่าบ้านประชานิยมแต่จะเห็นว่าการตกแต่งสไตล์นี้ก็คล้ายๆบ้านเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับก็อยากเน้นความแบบว่าโล่งสบาย นั่งกินทานอาหารแล้วก็พูดคุยกันแบบว่าเปิดเพลงเบาๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อคือสามารถที่มานั่งพูดคุยแบบเออนั่งพูดคุยธุระปะปังหรือว่าธุรกิจหรือว่าอาจจะแบบสังสรรค์เมาท์มอยเพื่อนๆแก๊งอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับใช่ใช่
ก็เลือกมาที่บ้านประชานิยมเขาบอกว่าเพลงอะค่ะนุกไม่เหมือนใครยังไงเอ่ยอธิบายให้หน่อยฟัง
ก็คือ จะ ต้องการความแหวกแนวแล้วก็ที่ ในเมืองพัทยานี้ก็คือไม่มีเลยครับก็คือแบบอยากจะแหวกแนว
อยากแหวกแนวจากร้านที่อื่นๆอาจจะเห็นว่าแบบอะไรนะ
ความ ใช่ครับ
ถ้าสมมติว่าที่ร้านอื่นก็จะเป็นเพลงสไตล์ใหม่ๆล็อกๆแบบเออที่เราแบบโอ๊ยถ้าว่าอย่างจี๊ดนะสามสิบ
ใช่ครับใช่ครับ
up แล้วอย่างเงี้ยโอ๊ยวัยรุ่นไปแต่ที่ร้านไม่ใช่ตรงใจเลยส่วนมากเป็นเพลงแบบแบบยังไงบ้างครับ
ใช่ ใช่ครับ ก็เป็นแนวพวกวิลลี่ออร์แกนอะไรเงี้ยครับแบบว่า
วิลลี่โอแกนขุดมาได้ไงเอ่ย
ก็ประมาณแบบ
พี่วิลลี่โอแกน
ก็
ไมโครไมโครอะไรอย่างงี้ก็มีด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
เหมือนผ่านๆมาอะไรนะสมัยก่อนไม่สมัยก่อนนะครั้งก่อนมามาฟางอนุมีโมเมนีออนลัคนาเจมเรืองศักดิ์ก็ยังมาก็จะเป็นเพลงสไตล์อย่างนี้
ใช่ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่
มาถึงเนี้ยที่เราฟังตรงนี้ก็เป็นสไตล์ folk song
ใช่ครับเป็น folk song ก็แบบว่าช่วงหัวค่ำนี้ก็คือจะเล่นแบบ folk song ไปก่อนอะไรเงี้ยครับ
เบาๆสบายๆสามารถตรงนี้ใช่ไหมคะเอาแล้วถ้าสบายอย่างเงี้ยดึกๆก็ยังมีเหรอคะ
ใช่ใช่ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับมีจะมีสองรอบครับ
อ๋อ
ใช่ครับก็คือวง หัวช่วงดึกๆหน่อยก็จะเป็นแบบคึกคึกคักคักๆอะไรหน่อยครับประมาณนี้ครับ
อ๋อก็จะเป็นแบรนด์เป็นวงศิลปินอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อ๋ออย่างเช่นอย่างเงี้ยที่ติ๊กมาในช่วงของหัวค่ำสองทุ่มเบาๆหน่อยก็จะเป็นสไตล์
ครับผม
folk song
ครับ
แต่ถ้าดึกมาหน่อยคือคักหน่อยเริ่มกรึบกรึบแบบมึนๆอะไรเงี้ยความสร้างความคลึกครื้นเนาะก็จะเป็นแบรนด์ใช่ไหม
คัก <laughs> ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
ส่วนมากศิลปินที่มาวงแบรนด์ที่มาเล่นที่บ้านประชานิยมนี้มีอะไรบ้างอะ
อ๋อก็จะมี แช่มชื่นครับแล้วก็เลมอนกราสเจ็ดวันนี้ก็คือแทบจะไม่ซ้ำกันเลยครับ
เลิศ
ใช่ครับ
คือแบบว่าคุณต้องมาทุกวันอย่างนั้นว่างั้นเถอะก็มาดูกันค่ะว่าแต่ละวงในแต่ละวันของที่บ้านประชานิยมเขามีวงอะไรก็อย่างที่แนะนำก็เป็นวงแช่มชื่นวงเลมอนกราสอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ส่วนสไตล์เบาๆสองทุ่มก็ folk song หน่อย
ใช่ใช่
เนาะ เมาส์กันเพลินค่ะท่านผู้ชมค่ะเขาบอกว่าร้านนี้จัดเต็มเหมือนกันในส่วนของการงานเลี้ยงสังสรรค์อย่างนี้มาเป็นกรุ๊ปอย่างนี้ก็ได้
ครับผมใช่ครับผมก็ จะเน้น
เหมือนที่ผ่านมาก็มีกรุ๊ปเข้ามา
ใช่ครับใช่ครับ เอ่อทางร้านก็จะ รับรองได้ร้อยกว่าร้อยกว่าที่เลยครับผม
เห็นบรรยากาศเป็นกรุ๊ปกรุ๊ปกรุ๊ปอย่างนี้มีบ้านชั้นสองด้วยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับมีครับ
รวมไปถึงข้างหลังนี้มีจอมอนิเตอร์ใหญ่มากนี่ไว้อะไรคะ
ก็จะมี ก็จะมีลานดูบอลทุกแมตช์เลยครับไม่พลาดไม่พลาดเลยครับ
โอ้แสดงว่าฟุตบอลโลกที่ผ่านมานี่
โอ้โหทุกแมตช์ครับ
ทุกแมตช์
ใช่ครับไม่ใช่ครับ
แน่นเอียด เอาละค่ะท่านผู้ชมคะเรารู้ถึงบรรยากาศความที่มาแล้วก็สำหรับบ้านประชานิยมรวมไปถึงการสไตล์เพลงของเขาค่ะเขาจะบอกสไตล์เพลงที่แบบฉีกแหวกแนวกว่าร้านร้านอื่นๆเนาะก็เป็นเพลงสไตล์เบาๆสบายๆเล็กโทสมัยก่อนเอาละอาหารค่ะท่านผู้ชมคะมาที่บ้านประชานิยมต้องสั่งมีอะไรบ้างคะนุกเริ่มกันที่เมนูนี้เลย
ก็ อันนี้ก็จะเป็นปลาช่อนนึ่งน้ำจิ้มแจ่วครับ
อ๋อสไตล์เหมือนแบบอีสานอีสานบ้านเราบ้านบ้านคิดเอง
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
ไม่เกี่ยวนุแล้วจะเป็นนี้รสชาติมันเป็นยังไงอะ
ใช่ ก็จุดเด่นเลยนะครับก็เป็นปลาต้องสดครับปลาต้องสดแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำจิ้มครับ น้ำจิ้ม
เป็นสูตรทางร้าน
จะเป็นสูตรทางร้านครับผม
อ๋อเห็นว่ามีสองรสชาติอย่างนี้ก็คือไม่เหมือนกัน
ใช่ครับใช่ใช่ครับไม่เหมือนกันครับ
อ๋อคือมาเป็นปลาอย่างเงี้ยก็คือเสิร์ฟมาคู่สอง
ใช่ครับใช่ครับแล้ว
ถ้าว่าทานปลาหมดอุ้ยน้ำจิ้มแซ่บหลายหมดอย่างเงี้ยขอเพิ่มเติมได้ไหมคะ
ได้ครับได้เลยครับ
เลิศร้านเขาจัดให้รวมไปถึงตัวนี้ค่ะคุณผู้ชมเขาบอกว่าใครมาต้องสั่งเห็นเช็คอินตลอดบ้านประชานิยมนี่คืออะไรคะ
เอ่อเป็นส้มตำทอดครับ
ส้มตำทอด
ส้มตำทอด
อ้าวทำไมไม่ตำพวกพวกพวกส้มตำธรรมดาทำไมร้านเราส้มตำทอด
ง่ายไปครับมันง่ายไปใช่ครับ
ง่ายไปโอเค ทุกบอกง่ายไปมันไม่ง่ายยังไงคะสำหรับส้มตำทอด
ก็คือ ต้องเอาไปทอด ถ้าทอดไม่ดีอย่างเงี้ยครับมันจะไหม้ทำไหม้ครับแล้วก็แบบจะไม่กรอบ ทิ้งไว้นานๆแล้วจะเหนียวอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
จ้ะ อ๋อที่ร้านของเรายังคงความกรอบอยู่รวมไปถึงตัวน้ำซอสของเราค่ะ
ใช่ครับ น้ำจิ้ม ใช่ครับตัวน้ำซอส
เอาละส้มตำทอดเขาบอกว่ากรอบทอดในอุณหภูมิที่เหมาะสมต้องอันนี้รวมไปถึงตัวนี้ค่ะหน้าตาแปลกๆนี่คืออะไรจ๊ะ
เอ่อเป็นสเต็กลาวหมูครับ
ไส้กราว
สเต็กลาวหมูครับอันนี้จะใช้หมูสันนอกคัดอย่างดีครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ
ครับเอามาทำ
แล้วก็เสิร์ฟคู่นี้ด้วยค่ะอันนี้คือต่างหากหรือยังไงเอ่ย
ใช่ ใช่ครับก็คือ
เสิร์ฟคู่กับส้มตำ
ใช่ครับ
อ๋อเป็นการ mix and match ค่ะท่านผู้ชมระหว่างความเป็นอีสานและความความเป็นยุโรปเนาะ
ใช่ครับใช่
ลูกครึ่งลูกครึ่งอะไรอย่างงี้ก็สั่งตัวนี้ได้สเต็กลาวหมูเอาละตัวนี้ล่ะคะ
ซึ่ง ใช่ อันนี้จะเป็นกวางผัดเผ็ดครับกวางผัดเผ็ด
อ้าวอาหารป่าบ้านเราก็มีเหรอคะ
มีครับมีครับ
โอ้เห็นว่าแบบเหมือน
ขาดไม่ได้ครับ
หน้าตาร้านไม่น่าจะมีอาหารป่าที่ร้านก็มีเหมือนกัน
อ๋อใช่ครับ
แนะนำวันนี้คือกวางผัด
ผัดเผ็ด
เอาล่ะ
ครับผม
พอดึก อาจจะมีแบบของกับแก้มหน่อยตัวนี้อยากจะแนะนำนี่คืออะไรคะ
อันนี้ก็จะเป็นปีกไก่ทอดน้ำปลา
ปีกไก่ทอดน้ำปลาแตกต่างร้านอื่นยังไงของเรามันเค็มกว่าหรือยังไงเอ่ย
อืมร้านนี้เป็นยอดฮิตเลยครับ
จริงเหรอคะ
ใช่ครับ
ตัวนี้เหรอคะ
ใช่ครับ ยอดฮิตเลยครับ
อ๋อทุกโต๊ะต้องสั่ง
ต้องสั่งครับ
ถ้าไม่สั่งมาไม่ถึง
ใช่ครับ
จริงปะเนี่ยหลอกกันหรือเปล่า
สองขึ้นครับสองจานขึ้นครับ
จริงปะสองจานขึ้น
ใช่ครับใช่ครับต่อโต๊ะ
ยิ่งวันไหนที่แบบว่าเขามีแบบปาร์ตี้หรือว่ามีฟุตบอลให้ดูค่ะท่านผู้ชมตัวนี้ขายดีมากต้องสั่งก่อน
ใช่ครับต้องสั่งก่อนไม่งั้นหมดครับ
เดี๋ยวปีกไก่หมดเนาะ หมดจริงปะ
หมดจริงครับ
เอาล่ะถ้าไม่เชื่อนุกมาสั่งดูนะถ้าสมมติว่าอ๋อหมดแล้วอย่างเงี้ยเชื่อได้แต่ถ้าอ๋อยังมีเสิร์ฟมานี่คือโกหกกันแล้วใช่ไหม
<laughs>
<laughs> เอาละแซวเล่นนี่ตัวนี้คือถ้ามาต้องสั่งก็คือไก่ทอดน้ำปลา
ครับผม
เนาะรู้ไม่ถึงตัวนี้ค่ะใหญ่มากเลยนี่คืออะไรคะ
อันนี้ก็เป็นหมึกไข่นึ่งมะนาวครับ
หมึกไข่นึ่งมะนาวถ้าไม่ไข่นี่ไม่สามารถที่ขึ้นตัวนี้ได้
ใช่ครับอืม
อ๋อตัวนี้ก็แซ่บเหมือนกัน
แซ่บมาก
ความพิเศษมีอันนี้คืออะไรคะ
ก็เป็นน้ำซุปครับไว้เติมตลอดครับขอเติมได้ตลอดครับ
อ๋อ เขาจะเสิร์ฟคู่กันมาอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับผม
เลิศ แบบมาเป็นตัวอย่างนี้คือแบบเพลินๆเนาะซดน้ำสาวๆซดน้ำซดน้ำนี้ก็มีเติมให้
ครับ ครับ ครับผม
ถ้ ถ้าหมดนี้ขอได้ปะคะ
ได้ครับได้ครับ
ร้านนี้จัดให้
จัดให้ครับ
ร้านนี้จัดให้เอาละค่ะท่านผู้ชมคะเห็นบรรยากาศแบบว่าฟังเพลงสไตล์แบบว่าเก่าๆสมัยก่อนยุคก่อนสามสิบอัพอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไว้ทำงานอะไรอย่างเงี้ยมาฟังเหมือนสไตล์จี๊บอย่างเงี้ยโอ้โหทุกวินาทีไม่อาจเปลี่ยนใจอะไรอย่างเงี้ยก็มีที่เปิดให้ฟัง
ครับ
เนาะสามารถขอได้ไหมคะ
ได้ครับได้เลยครับได้ครับใช่ครับ
แบบว่าติ จริงป่ะ โอ้ยเลิศ เห็นบรรยากาศร้านบ้านประชานิยมตั้งอยู่ตรงไหนคะ
เอ่อทางจะติดสุขุมวิทก่อนถึงโรงพยาบาลกรุงเทพครับ
อ๋อโรงพยาบาลพุทธยา
สังเกตง่ายๆครับจะมีป้ายอยู่หน้าร้านครับ
ป้ายแบบนี้เลยแทนแทนแทนเป็นหมอลำซิ่งมาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใหญ่ครับใช่
รู้จักหมอลำซิ่งหรือเปล่า
<laughs>
ใช่ค่ะอ๋อก็แบบเป็นสไตล์แบบว่าลูกกรุงเก่าๆความนิยมเนาะ
ครับ ใช่
เบอร์โทรอยากโทรแล้วค่ะกลัวไก่ทอดน้ำปลาเนี่ยดูดิไก่ทอดน้ำปลาหมดมีเบอร์โทรไหมคะ
ครับก็จะติดต่อได้ที่ผู้บริหารแล้วครับก็คือเบอร์ศูนย์แปดเก้าเจ็ดสี่เจ็ด
ค่ะ
สามศูนย์เก้าศูนย์ครับแล้วก็
ค่ะ
จะมีอีกเบอร์หนึ่งก็คือติดต่อทางร้านโดยตรงครับ ศูนย์สามแปดสี่หนึ่งหนึ่งสี่แปดศูนย์ครับผม
อาจจะฟังนุกไม่ทันค่ะเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ให้ด้านล่างเลยเปิดทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวันครับเปิด
เปิดตั้งแต่กี่โมง
เปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปครับผม
อ๋อก็สามารถมานั่งฟังเพลงชิลๆได้เนาะ
ครับ
folk song ไปถึงตอน ห้าทุ่มเนี่ยก็จะเป็นแบรนด์
ใช่ครับ
อาจจะ เครื่องดื่มเราหน่อยก็ ฟังเพลงเพลินๆไปเนาะเขาบอกว่าความพิเศษเช็คอินบ้านประชานิยมมีอะไรพิเศษคะนุกได้ยินข่าวมา
อ๋อ เช็คอินมาถึงเช็คอินปุ๊บ รับส่วนลดทันทีครับสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อเวลาจ่ายตังค์ที่ฉันเช็คอินแล้วนะอย่างนี้
ครับใช่ครับ
ลดไปเลยสิบเปอร์เซ็นต์
ลดเลยครับสิบเปอร์เซ็นต์
เลิศมากเอาละค่ะใครที่แบบว่ามีโทรศัพท์อยู่มือถือแล้วแบบหิวอยู่แล้วตอนนี้ค่ะบ้านนิยมบ้านประชานิยมเขาเปิดให้บริการแล้วเปิดทุกวันเนาะ
ทุกวันครับ
ใครที่แบบว่าชื่นชอบค่ะในส่วนของอาหารที่แบบว่าเป็นส้มตำทอด โอ้ยสเต็กลาวเขาแบบมีแถมส้มตรงส้มตำมาด้วยรวมไปถึงปลานึ่งจิ้มแจ่วอยากแนะนำว่าเขาบอกว่าน้ำจิ้มที่นี่เลิศมากมากันค่ะบ้านประชานิยมง่ายๆค่ะสังเกตโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาค่ะร้านเขาจะตั้งอยู่ตรงนี้เลยเปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปใครที่แบบว่าไม่เชื่อ Jutharat เธอจะมาเมาส์มอยนะว่าเพลงเขาเปิดตั้งแต่สมัยอะไรนะเจมส์เรืองศักดิ์วงมีไม่อาจเปลี่ยนใจอย่างที่ฉันเล่าให้ฟังเนี่ยก็มาฟังกันดูค่ะหรือว่าใครที่ชื่นชอบเพลงสไตล์นี้ก็มาฟังดูเนาะเขามี
ใช่ครับ
folk song แล้วก็แบรนด์ร้องสดๆมาดูมีภูด้วยเครื่องในอะไรยน
ครับผม
<laughs> อยู่ตรงไหนไม่เชื่อเดี๋ยวมาดูกันเนาะร้านเปิดทุกวันก็กริงกลางกันได้ตามเบอร์โทรนี้เช็คอินค่ะลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะสำหรับวันนี้นุกตั้งแต่ฉันเมาส์มอยกับเธอมาให้เธอทำท่าด้วยร้อยล้านจานเด็ดขอโทษไปเลยนะคะแม่ไอเยี่ยมค่ะร้อยล้านจานเด็ดมอบให้เลยนะคะร้อยล้านจานเด็ดค่ะ เจอนุกทุกวันไหมคะ
ทุกวันครับ
เอาละค่ะมันเมาส์มอยกับนุกได้รวมไปถึงมาฟังเพลงสไตล์เก่าๆยุคแบบเล็กโทสามสิบ up นู่นนี่นั่นใครที่แบบว่าอยากมาฟังดูว่าเพลงเก่าๆสมัยก่อนทำไมถึงฮิตติดหูเนาะก็มาฟังที่นี่ได้กับบ้านประชานิยมนะคะสำหรับวันนี้จิ๊ดกับ นุกต้องขอลาไปก่อนขอบคุณนุกมากนะคะแล้วก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ อะไรนะที่แบบว่า
ฉันอยากรู้ เพราะฉันดูเธอไม่ออก ยังคงไม่เข้าใจ บางทีเธอเป็นแค่หมอกขาว
Together, but I was led astray the day you walked away. You were the clock that was ticking in my heart. Changed my state of mind. When love's so hard to find, your feelings changed like the weather. Went from clear to gray. All that I can say. How can I go on without falling apart? Love's so hard to find when someone's on your mind. Listen, baby.